ถ้าให้พูดถึงหนึ่งทีมในฟุตบอลไทยที่น่าผิดหวังหนึ่งชื่อที่ต้องนึกถึงเลยครับก็คือตราด เอฟซี ที่ต้องชอกช้ำสู้ในไทยลีกสองต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ตราด เอฟซี ถือเป็นทีมเต็งในไทยลีกสองฤดูกาลที่ผ่านมาครับผลงานในช่วงแรกดีมากๆนำจ่าฝูงมาพักใหญ่จนหลายคนคิดว่านับไปเลยตราดนี่แหละเลื่อนชั้นแล้วหนึ่งทีมโดยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับผลงานด้วยโค้ชอย่างณช่วยสมชายช่วยบุญชุมก็เก๋าเพิ่งพาหนองบัวขึ้นชั้นมาหมาดๆแถมต่างชาตินี่ไม่ได้น้อยหน้าเลยณช่วยหนีบวาลโดมาด้วยดาวยิงตัวเก่งของหนองบัวมีไอ้คองเปาโลคอราโดที่พกตำแหน่งดาวซันโวไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ยิงไป ยี่สิบหก ประตูอ่ะพาขอนแก่นเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดบาโบเองก็เป็นแข้งที่จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วบวกกับคาตาโนะแนวรับมากประสบการณ์เล่นในไทยลีกมาอย่างโชคโชนอีกแข้งไทยดีๆก็มีหลายคนครับเกมที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คงจะเป็นเกมแรกที่แพ้ในฤดูกาลที่ผ่านมาตราด เอฟซี เปิดบ้านพ่ายลำพูนศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับหยุดสถิติไม่แพ้ใครไว้ ยี่สิบเอ็ด เกม ซึ่งลำพูนเองก็เป็นทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นอยู่เหมือนกันแม้ว่าณเวลานั้นตราด เอฟซี จะนำอยู่หลายแต้มก็ตามครับแต่หลังจากนั้นผลงานไม่ดีเลยจนทำให้บทสรุปของฤดูกาลที่ผ่านมาก็พลาดตั๋วเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติไป จบลงด้วยอันดับที่สามของตารางคะแนนครับต้องเล่นเพย์ออฟและก็มาผิดหวังอีกในแมตช์ชี้ชะตาเลื่อนชั้นกับลำปางจบครึ่งแรกนำก่อน สามหนึ่ง แต่สุดท้ายโดนตีเสมอ สามสาม ครับก็พลาดเลื่อนชั้นด้วยกฎประตูทีมเยือนไปอย่างน่าเสียดายฤดูกาลหน้าจะเป็นอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ต้องรอผู้บริหารสรุปอีกทีนึงแหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อได้เลยก็คือแฟนบอลตราด เอฟซี เป็นทีมที่แฟนบอลเหนียวแน่นทีมหนึ่งเลยในฟุตบอลไทย แม้ว่าจะผิดหวังไม่ได้ขึ้นไปลีกสูงสุดแต่ในเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรก็มีแต่กำลังใจครับที่พร้อมให้กำลังใจทีมอยู่เสมอสุดท้ายก็ยังเชื่อครับแม้ว่าทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลหน้าตราดก็ยังคงเป็นทีมเต็งที่จะเลื่อนชั้นเหมือนเดิม